สวัสดีครับ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันก็มาเจอกันทุกอาทิตย์นะครับ เหมือนเดิมเลย เราจะมาดูกันเรื่อง Economic Calendar นะครับ อาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้น อาทิตย์ที่แล้วเกิดก็สรุปมาว่า ไบเดนชนะขาดลอย ทรัมป์ยังไม่ยอมแพ้ แล้วก็ยังวุ่นๆกันอยู่ที่อย่างการเลือกตั้งของอเมริกานะครับ ทรัมป์ก็บอกว่าเขาจะสู้ในศาล แต่หลายๆศาลหลายๆรัฐเขาก็ปฏิเสธมาว่ามันไม่มีหรอกไอ้ที่ไอ้ voter fraud ก็คือว่าโกงเขาอะไรเงี้ยแต่ทรัมป์ก็ยังไม่ยอมนะครับ อีกอย่างหนึ่งทรัมป์ก็ยังไม่ยอมที่จะให้คนของไบเดนเข้ามาในสภาเพื่อจะได้ เขาเรียกสืบทอดอำนาจสืบทอดประสานงานต่อไปนะครับ ก็คือว่า สมมติเนาะสมมติว่าเออเนี่ย ทีมงานของ ก็เรียกอะไรของโควิด เขาก็ต้องจากรัฐบาลนี้ไปสู่อีกรัฐบาลหนึ่งเขาก็ต้องประสานงานกัน แต่ทรัมป์ก็ยังไม่ยอมโทีมของโควิดก็เลยยังไม่สามารถคุยกับทีมของโจไบเดนได้ มันก็ยังระบาดต่อไป แล้วก็พวกทหารพวก ความลับก็นู่นนี่นั่นโลจิสติกอะไรเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ไหนเรือดำน้ำอยู่ไหนอะไรเงี้ยเขายังไม่สามารถคุยกันได้เพราะฉะนั้น ไบเดนในทางความด้านความปลอดภัยของอเมริกานี่ก็คือความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็ ด้านเศรษฐกิจ ก็ยังไปไหนไม่ได้ เพราะว่าถ้าเผื่อเขายังไม่ transition ก็ยังไม่คุยกัน ไอ้พวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ไม่ไปไหน นะครับเขาก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ ทำให้มันยาวออกไป แล้วยิ่งยาวออกไปเมื่อไหร่ ไอ้ดอลลาร์มันก็ยิ่งขึ้นมา แล้วทองมันก็ยิ่ง ลงไปอย่างนั้นนะครับ แล้วยิ่งนานออกไปเท่าไหร่โควิดก็ยิ่งหนักขึ้นเท่านั้น แล้วยังไงก็ตาม โควิดหนักขึ้น รัฐบาลของอเมริกา อาจจะต้อง ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มัน พูดง่ายๆ อัดฉีดเงินเข้าไปให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับโอเค เรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้มีอะไรมั่ง อาทิตย์นี้วันจันทร์ไม่มีนะครับ แล้วก็วันอังคารใน retail sale ก็น่าจะโอเคอยู่ น่าจะเขา forecast ว่ามันลดลงไปเพราะว่า โควิดเยอะ แล้ว retail ก็คือค้าปลีกค้าย่อยมันก็น่าจะลดลงนะครับ ของวันพุธ 18 19 ไม่มีอะไรมากนะครับของอเมริกา ถ้าเผื่อใครเทรดออสเตรเลียดอลลาร์ก็มาดูว่าเออวันอันนี้ เขามีอะไรมั่งนะครับเรามันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรมาก น้ำมัน พูดกันเรื่องดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว ดอลลาร์ก็ยัง สวิงอยู่ แต่คิดว่ามันจะน่าขึ้นเพราะว่าขึ้นไปนิดนึง ไม่ขึ้นไปเยอะนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้อัดฉีดเงินเข้าไป กลับมา excuse me กลับมาเรื่องทอง ทองก็คือว่าเนี่ย ไอ้ดอลที่ดอลลาร์เขาไม่ไปที่ดอลลาร์เขาไม่ไปไหนที่รัฐบาลเขาเจรจากันไม่สำเร็จ ราคาทองเนี่ย มันน่าจะตกลงนะครับระยะสั้นนะไม่ใช่ระยะยาวระยะยาวยังมองขึ้นสูงอยู่ ระยะสั้นมันน่าจะตกลงเพราะว่าดอลลาร์มันยังไม่อัดฉีดเข้ามานะครับโอเค เรามาถึงเรื่องน้ำมัน น้ำมันเขายังไม่ worry เรื่องน้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่า เขารู้ว่าไอ้ไบเดนเนี่ยเขาโดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเขาเรียก อารมณ์อร่วยเขาเป็นคนที่อารมณ์อร่วยครับพยายามทำให้ work กับทุกฝ่ายนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีนโยบายว่าเป็น clean energy by อีก 15 ปีข้างหน้าเขาเรียกว่าอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ว่าอีก 15 ปีข้างหน้ามันจะเริ่มวันนี้พรุ่งนี้หรือเดือนนี้หรือปีนี้นะครับเขารู้บอกว่าเนี่ย ไบเดนอ่ะเขารู้จักทีมของเขาอ่ะรู้อ่ะว่า มันจะต้องค่อยๆขยับไปนะ มันจะต้องดูว่าเอออันไหนดีอันไหนไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ย ไอการไปพึ่งพา clean energy อย่างเดียวเลย มันก็ไม่โอเค เพราะว่ามันต้อง diversify มันไม่ใช่ว่า อะไรมากไปกว่าอันหนึ่ง เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนั้น ถ้าเผื่อ clean energy ถ้าเผื่อมันล่มขึ้นมาหรือถ้าเผื่อมันติดขัดขึ้นมา ไอenergy อย่างอื่นมันก็ มันเขาเรียกอะไรล่ะ มันพึ่งพา มันต้อง diverse มันต้องกระจายความเสี่ยงออกไปนะครับ มันต้อง balance กัน พูดง่ายๆ มันต้อง balance กันว่างั้นเถอะ โอเค แล้วเรามาดู เรื่อง จะดำมาทางเทคนิคเลย เทคนิคนะครับ อันนี้เป็น weekly นะ เป็นอาทิตย์หนึ่งแท่งเมื่อคือหนึ่งอาทิตย์ ดอลลาร์สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะ เขายังตกลงกันไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมก็ น่าจะลงมาแถวๆนี้ 92 93 ถ้าเปิดดอลลาร์ ถ้าเปิดเขาอัดฉีดเงินเข้าไปอาจจะหล่นมาถึงต่ำสุดของปี 18 นะครับ 85 86จุด85.865 นะครับ นั่นก็คือว่าสมัยนู้นที่ดอลลาร์เขาตกลงมา คิดว่าจะถึงนี้ไหมก็ไม่แน่ ถ้าเผื่อโควิดระบาดหนักนะครับ ต้องดูกันก่อนต้องดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเป็น daily let's go to daily daily เขาก็ยังสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ เพราะว่า มันยังไม่แน่นอน ถึงแม้วัคซีนออกมา แต่ว่าวัคซีนก็ยังไม่สามารถกระจายออกไป ก็เดินออกมาหน่อยนึงก็ประมาณปลายเดือน ธันวาแล้วกว่าจะขนส่งอีกกว่าจะโลจิสติกอีก แล้วก็มันต้อง อุณหภูมิของการขนส่งวัคซีน อุณหภูมิของวัคซีนต้องต่ำกว่าลบเท่าไหร่ 70 หรือ 80 องศานี่แหละ แล้วไอ้รถขนส่งไอ้การกระบวนการขนส่งโลจิสติกนี่มันก็ต้องมี Challenge มันต้องมีอุปสรรคเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น กลางปีหน้านู่นถึงจะทั่วไปของทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นพวกแพทย์พวกพยาบาลอยู่นะครับโอเคแต่เราจะยังไม่กระทบผลเศรษฐกิจ ยังไม่กระทบผลของเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับ อาจจะหยุดยั้งได้นิดนึง แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะโอเคดอลลาร์ก็ยังสวิงอยู่จนกว่านู่นแหละ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเขาจะออกมาว่ามันจะเท่าไหร่แล้ว มันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ส่วนเรื่องทองก็เหมือนเดิมเพราะว่าดอลลาร์ขึ้นทองลงดอลลาร์ลงทองขึ้น ทองก็ยังตอนนี้ก็ยังเป็นเสี่ยงขาลงอยู่ เพราะว่า ไอตัว เขาเรียกอะไรล่ะ ไอตัวมันนั้นเขายังไม่ มาเข้ามานะครับ ทองวันที่14ละ daily โอเค แล้วก็น้ำมันก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับก็ยังเป็น channel อยู่ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ที่ 40 อยู่นะครับ แล้วยังไงก็ตามอย่าลืมติดตาม เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันทุกอาทิตย์นะครับ แล้วเรามาเจอกันอาทิตย์นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย